คดีโหด ทิ้งศพน้องกอหญ้า สาวประเภทสอง ทิ้งคลองส่งน้ำ ทำไมต้องฆ่า ใครเป็นคนฆ่า วันนี้เราจะเล่าให้ฟังค่ะคดีโหด ฆ่าน้องกอหญ้าสาวประเภทสอง ทิ้งศพลงคลองส่งน้ำที่สอง ใกล้ตลาดทำเลทอง ตำบลคลองสอง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี สร้างความสะเทือนขวัญให้กับชาวบ้านในพื้นที่ ภายหลังคนหาปลาเห็นศพคล้ายผู้หญิง ไว้ผมยาวหน้าตาดี ลอยอยู่ใต้ถุนบ้านหลังหนึ่งที่ติดคลอง ก่อนแจ้งตำรวจสภ.คลองหลวง เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนชาวบ้านพบศพ ได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน บริเวณสะพานทางเข้าหมู่บ้านละลิศ เมื่อเที่ยงคืน กระทั่งตีหนึ่งของวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน เสียงได้เงียบลง จนมีผู้มาพบศพลอยอืดคว่ำหน้าอยู่ จากการตรวจสอบถูกทำร้ายที่บริเวณศีรษะและลำคอ สวมเสื้อเกาะอกสีน้ำตาลไม่สวมรองเท้า ใส่แหวนเพชรที่นิ้วชี้ข้างซ้าย สะดือเจาะใส่จิ้วเพชร แผ่นหลังซ้ายมีรูปสักรูปดอกไม้ ภายในกระเป๋ากางเกง มีพวงกุญแจรถยี่ห้อมาสด้า คนในพื้นที่ไม่รู้จักผู้ตาย และไม่มีเอกสารยืนยันว่าเป็นใครมาจากที่ใด เมื่อนำศพไปชันสูตรพบว่าเป็นสาวประเภทสอง มีการเสริมหน้าอก และแปลงเพศมาแล้ว อายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี รูปร่างผอมสูง ในเวลาต่อมา เพื่อนผู้ตายเข้าพบกับตำรวจ ให้ข้อมูลว่าผู้ตายคือใคร ซึ่งเพื่อนๆต่างเรียกชื่อกันว่า น้องกอหญ้า อายุ ยี่สิบเก้า ปี อาศัยอยู่ในเขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร น้องกอหญ้าจอดรถทิ้งไว้บริเวณหน้าสวนลุมพินี ก่อนหายตัวไปกับชายกลุ่มวัยรุ่นที่ชวนขึ้นรถไปด้วยกัน ในเวลาห้าทุ่มของวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ท่ามกลางความเป็นห่วงของเพื่อนๆ จนกลายเป็นศพ ถูกลวงมาฆ่าชิงทรัพย์อย่างโหดเหี้ยมในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี พร้อมกับทรัพย์สินที่หายไปคือ โทรศัพท์มือถือ ไอโฟน หนึ่งเครื่อง และสร้อยคอลายชาแนล เจ้าหน้าที่ตำรวจได้แบ่งกำลังการทำงาน มีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุ และตามเส้นทางต่างๆ จนทราบว่าเป็นชายวัย สามสิบหก ปี อาชีพไรเดอร์ ซึ่งหลังก่อเหตุได้ขับรถยนต์ไปจอดที่บ้านพักย่านสายไหม ก่อนหลบหนีไปเช่าห้องพักหาดบางแสน ตำบลแสนสุข อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี แต่ไม่รอดถูกเจ้าหน้าที่ตามจับกุมตัวได้ในที่สุด สอบสวน นายยุทธพลให้การรับสารภาพว่า มีอาชีพเป็นไรเดอร์ รับส่งอาหาร บริการทั่วไป สองวันก่อนตั้งใจไปชิงทรัพย์สาวประเภทสองที่ขายบริการย่านสวนลุมพินี เพราะเคยไปใช้บริการสาวสองคนหนึ่งในราคา หนึ่งพัน บาท ในวันนั้นไม่สบโอกาสเลยไม่ได้ชิงทรัพย์ ขณะวนรถกลับมาสาวสองคู่ขาจุดเดิม เห็นผู้ตายขับรถมาหาเพื่อนกระเทยบริเวณดังกล่าว ทำให้เปลี่ยนเป้าหมาย คิดว่าผู้ตายน่าจะมีเงินเพราะมีรถ คืนวันเกิดเหตุเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ได้ขับรถเก๋งฮอนด้าซิตี้สีเทา ทะเบียน พสำเภาสศาลา สี่เก้าศูนย์ กรุงเทพมหานครของมารดา ออกจากบ้านย่านสายไหม มุ่งหน้าไปยังสวนลุมพินี เจอกลุ่มผู้ตายกับเพื่อนยืนเรียกรถอยู่ ตนได้เรียกผู้ตายแล้วถามว่ารับงานนอกหรือไม่ จะให้เงิน ห้าพัน บาท ผู้ตายบอกไม่รับ ตนแกล้งขับรถไปซื้อของแล้ววนกลับมาอีก พบผู้ตายยืนอยู่คนเดียว จึงเรียกให้ขึ้นรถเบาะหลัง ตกลงราคากันที่ หนึ่งพัน บาท จากนั้นโอนเงินเข้าบัญชีผู้ตาย และให้ผู้ตายใช้ปากสำเร็จความใคร่ขณะขับรถ ขับรถวนมาส่งผู้ตายจุดเดิมอีกครั้ง และขับออกไป สักพักวนรถกลับมาเรียกผู้ตายขึ้นรถอีก เมื่อขึ้นรถมาแล้ว ได้กดหัวผู้ตายลงกับเบาะ และใช้มีดจี้บังคับขู่เอาเงิน แต่ผู้ตายไม่ยอม ตนโมโหจึงใช้ค้อนทุบหัวไปหนึ่งครั้ง ผู้ตายบอกมีเงินในบัญชีแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท และยอมโอนเงินจำนวนดังกล่าวมายังบัญชีตน ระหว่างนั้นเกรงผู้ตายจะไปแจ้งความ จึงใช้ค้อนทุบไปอีกหนึ่งครั้ง ผู้ตายสลบ เข้าใจว่าเสียชีวิตแล้ว จึงได้ขับรถวนหาที่ทิ้ง เนื่องจากเคยวิ่งงานส่งอาหารแถวคลองห้า ตั้งใจจะนำศพมาทิ้ง แต่คนเยอะได้วนกลับมาตรงสะพาน ข้ามคลองปากซอยบงกช สี่สิบ ตำบลคลองสอง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ตนได้พยุงผู้ตายออกจากรถ และยังหายใจรวยริน ด้วยความตกใจกลัว จึงได้ใช้โซ่พันคอติดกับดัมเบล แล้วจับโยนทิ้งน้ำทั้งเป็น พร้อมโทรศัพท์มือถือ ไอโฟน สิบสาม Pro Max หนึ่งเครื่อง จากนั้นขับรถกลับบ้านไปเปลี่ยนเป็นรถจักรยานยนต์ ขี่หลบหนีไปเปิดห้องเช่าที่หาดบางแสน จนตำรวจตามจับกุมได้ ยืนยันได้เงินจากผู้ตายไปแค่ สี่ร้อย บาท เพราะมีเงินของตนที่โอนไปให้ใช้บริการ หนึ่งพัน บาทรวมอยู่ด้วย พลตำรวจตรีพีรพงษ์วงศ์สมาน รองผู้บัญชาการภาคหนึ่ง เปิดเผยว่า เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่า ให้ผู้ตายโอนเงินให้ แต่ผู้ตายไม่ยอมโอน เลยใช้ค้อนทุบท้ายทอยไปหนึ่งครั้ง จนกระทั่งผู้ตายยอมโอนเงินให้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ระหว่างนั้นผู้ตายเงยหน้าขึ้นมา คนร้ายได้ใช้ค้อนด้านที่ใช้งัดตะปู เข้าไปที่ขมับหนึ่งครั้ง ทำให้จุดดังกล่าวมีรอยแผลอยู่สองรู ตอนแรกเจ้าหน้าที่คิดว่าเป็นบาดแผลของกระสุนปืน แต่เมื่อพิสูจน์แล้วปรากฏว่าไม่ใช่ จากนั้นผู้ก่อเหตุ ได้ขับรถพาร่างผู้ตายมาทิ้งไว้ที่คลองเลียบคลองสอง บริเวณปากซอยบงกช สี่สิบ ห่างจากจุดพบศพไปด้านทิศเหนือแค่ ห้าร้อย เมตร ก่อนใช้โซ่กับดัมเบลรัดคอได้โยนศพทิ้งคลองส่งน้ำ ก่อนจะขับรถเก๋งกลับบ้านย่านสายไหม ใช้ผ้าเช็ดเลือดในรถและขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปที่จังหวัดชลบุรี กระทั่งถูกจับกุมได้ในที่สุด เจ้าหน้าที่ตำรวจกล่าวว่าผู้ต้องหารับสารภาพว่ามีความประสงค์แค่จะชิงทรัพย์ ไม่ได้มีเจตนาจะฆ่า ฝากขอโทษญาติผู้เสียชีวิตด้วย และขอไปชดใช้กรรมในคุก และส่วนสาเหตุที่ต้องทำร้ายผู้ตายด้วยการใช้ค้อนตีไปหลายครั้ง ตั้งแต่สวนลุมพินีก่อนนำศพมาทิ้งแล้วหลบหนีไปนั้น เพราะว่ากลัวว่าผู้ตายจะไปแจ้งความทำให้ถูกจับกุม เบื้องต้นได้แจ้งข้อหากับนายยุทธพลคือ ฆ่าผู้อื่น โดยกระทำทารุณโหดร้าย ชิงทรัพย์ในเวลากลางคืน โดยมีอาวุธเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ซ่อนเร้น ย้าย หรือทำลายศพ หรือส่วนของศพ เพื่อปิดบังการเกิด การตาย หรือเหตุแห่งการตาย นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.คลองหลวง ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ต่อมาเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.อาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึง พร้อมอุปกรณ์ดำน้ำ เดินทางมาที่สะพานข้ามคลอง ปากซอยบงกช สี่สิบ ตำบลคลองสอง อำเภอคลองหลวง เพื่อลงงมหาวัตถุพยานที่คนร้ายรับสารภาพว่าได้ใช้ผูกกับโซ่กับดัมเบลพันคอผู้เสียชีวิตก่อนนำมาทิ้งพร้อมโทรศัพท์มือถือ เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เวลาดำหาประมาณ สิบห้า นาที พบพยานหลักฐานทั้งหมด เป็นดัมเบลหนัก ห้า กิโล หนึ่งอัน โซ่เหล็ก หนึ่งเส้น โทรศัพท์มือถือ ไอโฟน รุ่น สิบสาม Pro Max หนึ่งเครื่อง และสร้อยคอสามกษัตริย์ หนึ่งเส้น ส่งมอบของกลางให้กับตำรวจสภ.คลองหลวงเพื่อนำไปใช้ในคดี จากการสอบถามเจ้าหน้าที่กู้ภัยกล่าวว่า จากงานลงไปงมหาในคลอง ด้านล่างมีลักษณะเป็นน้ำนิ่ง น้ำไหลเล็กน้อย ก้นคลองเป็นดินเลน จากการคาดการณ์ของคนร้าย ตั้งใจใช้ดัมเบลกับโซ่เพื่อถ่วงศพให้จมน้ำ แต่ไม่ได้มัดให้แน่นหนา เพียงแค่คล้องคอไว้เฉยๆ ทำให้หลุดออกมาได้เอง เมื่อศพลอยอยู่ในน้ำในระยะเวลาหนึ่ง จะขึ้นอืดและลอยตัว ทำให้ศพหลุดออกมาได้เอง จากดัมเบล แล้วลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ จนมีผู้คนมาพบเห็นในที่สุด ตำรวจคลองหลวงค้านประกันตัวไอ้อาร์ตหรือหนุ่มไรเดอร์ฆาตกรฆ่าสาวสองทิ้งคลองส่งน้ำ เนื่องจากเป็นคดีอุกฉกรรจ์ แม้ผู้ต้องหาจะไม่ขอทำแผนประกอบคำรับสารภาพ เบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนจะสอบปากคำผู้ต้องหาร่วมกับทนายความ และจะนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรี ส่วนสภาพผู้ต้องหาขณะนี้มีจิตใจดี ไม่มีอาการเครียด ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลอย่างใกล้ชิด และไม่มีญาติพี่น้องมาเยี่ยม ส่วนเรื่องประกอบคำรับสารภาพนั้น เนื่องจากพยานหลักฐานต่างๆ ทางพนักงานสอบสวนรวบรวมค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็น ดี เอ็น เอ ของผู้ตายในรถเก๋งที่ผู้ต้องหาใช้ พยานแวดล้อมต่างๆ สิ่งที่ใช้ในการก่อเหตุครบถ้วน ซึ่งเมื่อวานทางญาติของผู้เสียชีวิตมารุมทำร้าย และทางผู้ต้องหาไม่ประสงค์ที่จะทำแผนประกอบคำรับสารภาพ และทางพนักงานสอบสวนได้คัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวน เนื่องจากเป็นคดีอุกฉกรรจ์ กลัวว่าผู้ต้องหาจะไปก่อเหตุเพิ่มเติม ทั้งนี้ หลังจากได้ตัวผู้ต้องหามาแล้ว ได้ให้ทางยุติธรรมจังหวัดประสานไปยังครอบครัวของผู้เสียหายเพื่อแจ้งสิทธิเยียวยาของผู้เสียชีวิต ในส่วนของการตรวจพิสูจน์ทราบว่าเป็นของเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ใช่นิติวิทยาศาสตร์เป็นผู้ตรวจ ทางญาติยังคงสงสัยการเสียชีวิตหรือเรื่องใดก็ตาม เมื่อผลการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจออกแล้ว ทางญาติสามารถยื่นให้กระทรวงยุติธรรมตรวจในครั้งต่อไปได้ สำหรับในส่วนของคดีความคดีนี้ อย่างไรก็ตาม โทษสูงสุดถึงประหารชีวิตอยู่แล้ว เป็นเรื่องของคดีฆาตกรรม จะให้ความยุติธรรมจังหวัดตรวจสอบรายละเอียดข้อสงสัยต่างๆ ว่าก่อเหตุคนเดียวหรือไม่ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องทำให้ญาติๆผู้เสียหายได้รับความกระจ่าง นี่คือแนวทางที่ทางกระทรวงยุติธรรมจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ ด้านแม่ของผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่า ตนมีลูกอยู่สองคน โดยน้องกอหญ้าเป็นคนเล็ก เป็นเสาหลักของครอบครัว ปกติลูกจะออกไปทำงานตอนเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น และกลับเข้าบ้านประมาณตีสี่ถึงตีห้า แต่ในวันเกิดเหตุเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ลูกออกไปทำงานแล้วยังไม่กลับบ้าน ตนก็แชทไปหาลูกแต่ไม่อ่าน โทรไปก็ปิดเครื่อง ซึ่งผิดปกติมาก แต่ตนไม่มีเบอร์เพื่อนของลูกเลย จึงเข้าไปในเฟซบุ๊กของลูก พยายามทักหาเพื่อนในเฟซบุ๊ก ทราบว่าเพื่อนๆติดต่อกอหญ้าไม่ได้ตั้งแต่ห้าทุ่ม ตนฟังแล้วก็ใจไม่ดี อยากแจ้งความเพื่อขอดูกล้องวงจรปิด จึงไปที่สน.กับเพื่อนๆของลูกสามคน ในตอนแรกไปยังสำนักงานเขตในพื้นที่เพื่อขอดูกล้องวงจรปิด แต่ดูแล้วก็มืดมาก จุดที่ลูกยืนอยู่ไม่มีกล้องส่องไปถึง จากนั้นจึงได้ไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อขอดูกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม แม่ของผู้เสียชีวิตกล่าวอีกว่า ตนพยายามตามหาร่องรอยของลูก จนกระทั่งมานั่งดูข่าว และเห็นพวงกุญแจรถยนต์ พอจำได้แต่ก็ยังไม่ชัดเจน จนไปเห็นแหวนกับกำไลข้อมือ จึงรู้ว่าผู้เสียชีวิตคือลูกของตน ตอนนั้นใจสลายเลย เราไม่อยากให้เป็นแบบนี้ โหดร้าย ฆ่าเขาและเอาดัมเบล เอาโซ่รัดคอ เพื่อไม่ให้ศพขึ้นมา ให้อยู่ข้างล่าง แต่น้องขึ้นมาให้ทุกคนเห็นได้รู้จนได้ ซึ่งตนเองสงสัยว่า คนร้ายฆ่าแค่เงิน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทจริงหรือไม่ แหวนเพชรราคา สองหมื่นเจ็ดพัน แต่คนร้ายไม่เอาไปด้วย ตนอยากให้มีการชันสูตรศพอีกครั้ง แม่ของผู้เสียชีวิตกล่าวอีก น้องกอหญ้าเป็นเสาหลักของครอบครัว ในบ้านมีตนกับสามี ลูกชายคนโต สะใภ้หลานอีกสองคน ยายอายุ แปดสิบห้า ลุงซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียง ตนกับสามีทำงานได้รายได้น้อยมาก ซึ่งรายได้หลักมาจากน้องกอหญ้า ตอนนี้ใจสลายสงสารลูก โดนทุบขนาดนั้น เขาจะเจ็บปวดแค่ไหน หลังไปเจอร่างของลูกแล้ว ได้บอกกับลูกว่า ไม่ต้องเป็นห่วงแม่ ให้ลูกไปสบาย ไปเป็นนางฟ้า แต่ก็ยังอดคิดถึงลูกตลอดไม่ได้ เราคุยเราอยู่ด้วยกันตลอด หัวเราะกินข้าวด้วยกันตลอด เขาไปทำงานจะมาขอพร เราก็จะให้พรตลอดเวลา เราก็ขอให้เขารวยๆเฮงๆปังๆ ขับรถปลอดภัยนะลูก จากนั้นเขาก็จะไปขอพรกับหลานสาว เป็นแบบนี้ทุกวัน ต่อไปนี้ไม่มีเขาแล้ว ด้านพ่อของผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่า ในส่วนของการเสียชีวิตของลูก ทางโรงพยาบาลบอกว่า ลูกเสียชีวิตจากการจมน้ำ ว่าที่ร้อยตรีธนกิจกล่าวเพิ่มเติมว่า หากเป็นการเสียชีวิตก่อนจะโยนลงน้ำ พวกเศษดินต่างๆ จะไม่สามารถเข้าไปในร่างกายได้ แต่พบว่าในหลอดลม ในกระเพาะมีสิ่งที่เกี่ยวข้องกับน้ำที่เป็นหลักฐานสำคัญ น้องกอหญ้าเสียชีวิตในลักษณะนี้ แสดงว่าไม่ได้เสียชีวิตในทันที หากเป็นข้อหาฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตายในประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองแปดแปด อาจจะมีโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่ สิบถึงยี่สิบ ปี แต่ในกรณีนี้ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองแปดเก้า วงเล็บห้า ฆ่าผู้อื่นโดยทรมาน หรือกระทำทารุณโหดร้าย โทษสูงสุดคือประหารชีวิต และแนะนำครอบครัวฟ้องคดีแพ่งด้วย ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคดีน้องกอหญ้า ขอบคุณที่ติดตาม เพื่อไม่พลาดสำหรับคลิปต่อไป อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ